อ่าเดี๋ยววันนี้เรามาดูการแก้ไขข้อผิดพลาด ก็คือผิดพลาดตรงที่ว่าตัวเนี้ยปกติถ้าทำบานพับถ้วยเนี่ยมันจะต้องมีโครงโครงอยู่ด้านในนะครับ เพื่อที่จะรับรับกับตัวบานพับถ้วย อันนี้ถ้าเราไม่มีโครงที่มันอยู่ข้างในเนี่ยเวลาเราเปิดเนี่ยไอตัวบานพับเนี่ยมันจะดึงไม้อัดแล้วมันจะหลุด ตัวบานพับจะหลุดนะครับจะใช้งานไม่ได้ วิธีแก้ไขในกรณีเนี่ยถ้าเราไม่งัดเพื่อที่จะใส่โครงตอนนี้เรางัดไม่ได้แล้วดอกไม้มันจะฉีก เราก็จะใช้วิธี ทำไม้ทำไม้ขึ้นมาท่อนหนึ่งนะครับแล้วก็ยิงปากเข้าไป อันนี้นะครับเดี๋ยวเราใช้ เราเราทำตัวนี้เพื่ออะไรเพื่อที่ว่าตัวนี้มันเหมือนแทนโครงแต่ว่าโครงมันอยู่ด้านนอกด้านนอกของแผงแล้วปกติมันจะอยู่ด้านในแต่เราไว้ด้านนอกพอไว้ด้านนอกปุ๊บไอตัวบานพับเนี่ยเราก็ต้องปรับเปลี่ยน เราจะใช้แบบในขอบไม่ได้แล้วเราต้องใช้บานพับทับขอบทับขอบเพื่ออะไรถ้าลักษณะอย่างนี้นะครับอ่าบานพับทับขอบก็คือเราเอาไปทับ เราเอาไปทับตัวเนี้ยตัวที่เราเสริมเข้าไปเดี๋ยวพอเวลาเราทำงานมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ก็คือทับขอบ แต่ถ้าเราไปใช้บานพับแบบตัวเดิมเพราะปกติต้องใช้บานพับในขอบถ้าเป็นในขอบเนี่ยมันจะกลายเป็นแบบนี้ก็ใช้ไม่ได้เราต้องการทับขอบเราเอาไอ้ขอบตัวเนี้ยไปไว้ข้างใน ก็คือเราเราหลอกมัน หลอกมันว่าเป็นบานพับในขอบแต่จริงๆแล้วเราใช้ทับขอบอ่าบางคนอาจจะงงนะครับถ้าคนอยู่ในวงการก็จะจะไม่ค่อยงงเท่าไหร่อ่า อย่างเงี้ยพอเราทำออกมาเนี่ยก็คือบานนี้ต้องอยู่ในขอบนี่คือขอบ อันนี้ก็คือเป็นบานที่อยู่ในขอบ แต่พอมันไม่มีโครงเราจำเป็นต้องเสริมตัวนี้แล้วก็เปลี่ยนบานพับมาเป็นทับขอบนี่คือวิธีการแก้ไขในกรณีที่งาน งานมีปัญหาไม่ได้ใส่โครงนะครับ อันนี้เป็นตู้ของคุณอาร์ต คุณอาร์ตเขา คือเขาไม่ชอบทำเหมือนชาวบ้านผมก็เลยต้องหาวิธีให้เขานะครับอ่าแล้วคุณอาร์ตยิงยิงตัวนี้เลยใส่กาว อ่าใส่กาวแล้วก็ลูกสามสิบยิงเข้าไปเลย ครับ ทีหนึ่ง ใส่ทั่วเลยครับ ลูกสามสิบยิงเข้าไป อันนี้มันก็เป็นตัวตัวแทนโครงแบบที่บอก อ่า อันนี้อ่าเส้นเส้นนี้ก็คือตัวบานเพราะฉะนั้นเราต้องยิงไว้หลังเส้น อ่า อ่าคุณอาร์ตยิงเลยครับ ยิงก็ยิงขนาดนี้มาก อ่ายิงไปก่อนไม่เป็นไรครับลมมันอาจจะเบาไปหน่อย อ่า ออกไหมอ่าโอเคอ่าสมมติอ่าสมมติว่าเราอ่า